อยากสวยแต่มันไม่ค่อยสวยคนสวยดูดีอ่ะเด้งดึงอ่ะเด้งดึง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  ไฮ ค่ะ อยากสวย จะเป็นคนสวยเด้งดึงเนี่ยมันก็ต้องบำรุงหน้าใช่ไหมคะการบำรุงหน้านะคะมันไม่ยากเลยถ้าเราอยากจะสวยวันนี้ได้ค้นพบนวัตกรรมใหม่นะคะซึ่ง มันจะทำให้หน้าเราสวยผ่องเป็นยองใยเหมือนกลับมาเป็นวัยเด็กอีกครั้ง นะคะ ก็ง่ายๆเลยเพราะว่าเอกไปช็อปที่เซเว่นมาตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวโคลนหน้าขาว นะคะตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็ตัวนาโนโคคิวเทนนะคะก็เดี๋ยวเรามามาร์กหน้าให้ทั่วใบหน้ากันนะคะเพื่อให้หน้าเราสวยใส กลายเป็นคนสวยดูดีอ่ะเด้งดึงอ่ะเด้งดึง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  ผ่านค่ะอันดับแรกนะคะเราเก็บผมก่อนฮะ เปิดเหม่งของเราก่อนนะคะติดกิ๊บนิดนึงค่ะ อืม ทัดหูด้วยผมยาวมาก อืม เก็บผมเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแกะเพื่อบำรุงใบหน้ากันนะคะ ใช้กรรไกรตัดไปเลยฮะ ระวังมือด้วยนะฮะ อือฮึ พอกไปค่ะ จริงๆก็ไม่รู้วิธีพอกอะไรเนาะ ก็ตามสไตล์ของเรา ทั่วใบหน้าเว้นรอบดวงตาด้วยนะฮะ มัน มันเป็นเหมือนเหมือนโคลนดีอ่ะอืม รู้สึกมันมันเย็นเย็นหน้ายังไงก็ไม่รู้เนาะ มันเย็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 นร้อนร้อนเย็นเย็น ทั่วไหมเนี่ย อือฮึ โอเคทั่วแล้วเราก็ทิ้งให้แห้งนะคะ แล้วก็ร้องเพลงก็ได้จะอะไรยังไงก็ได้ผ่อนคลาย ลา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  จะบอกว่าเอกชอบ เอกเป็นแฟนคลับของศิลปินดูโอคู่หนึ่งนะคะที่ เป็น เป็นไอดอลเลยเป็นเจ้าแม่สายเดี่ยวสมัยยุค เก้าสิบ นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของเพลงที่ว่าฮอตฮิตอย่างเพลงภาชนะ ใครเกิดทันบ้างเอ่ยนะฮะ มาเรามาร้องเพลงนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป แหม เงี้ยเพราะไหมผิดคีย์ไหมซึ่งจะบอกว่าถ้าเราจะทิ้งผ้าเช็ดหน้านะคะเชื่อมโยงมากับการทำคลิปนี้นิดนึงก็คือว่าเมื่อเราจะทำจะอ่อยผู้ชายเนี่ยเราก็ต้องทำให้หน้าเราสวยก่อนถูกไหมฮะตอนนี้เราก็พอกหน้าเพื่อให้หน้าเราดูสวยแล้วเราจะได้ไปทิ้งผ้าเช็ดหน้าให้ผู้ชายมาเก็บ โอเคไหม แหม ก็ เมื่อกี้คือแอบทาเพิ่มนะฮะ หลังจากเราได้ทาตัวมาร์กหน้าโคลนไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะให้มันแห้งอืมเพื่อให้มันทำปฏิกิริยากับใบหน้าของเรา ให้ใบหน้าของเราได้ซึมซับ ซึมซับในส่วนของตัวเนื้อโคลนตัวนี้ตัวคอลลาเจนที่มันอยู่ในตัวเนื้อโคลนตรงนี้ให้มันเข้าไป เข้าไปที่ใบหน้าของเราเนี่ย ได้รับ คอลลาเจน ตัวนาโนเข้าไป และหน้าของเราก็จะสวย เปล่งปลั่ง วันนี้เราเล่นเยอะไปเนาะ หลังจากเราปล่อยให้มันแห้งแล้วเราไปล้างหน้าออกแล้วเรามาดูว่าหน้าเราจะ ขาวใสสว่างใสยังไงบ้างนะฮะ ไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเช็ดหน้าแล้วก็มาดูกันว่าหน้าเราใสขึ้นหรือเปล่าเนาะจากเดิมเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้าง มันก็มันก็โอเคนะ ก็รู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอือฮึเรา ดูสวย สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการรีวิว การพอกหน้าด้วยโคลนหน้าขาวนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะก็สามารถหาซื้อได้ทุกสาขาเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ดูช่องสุพจน์เดสนะคะยังไงก็ฝากช่องสุพจน์เดสไว้ด้วยละกันค่ะชอบก็ไลค์แล้วก็กด Subscribe สำหรับการติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย